23 กุมภาพันธ์นี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับคอนเสิร์ตอิสระชนคนดนตรีไทยทศมิตร
ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ฝรั่งมังคาติดใจอยากไปเที่ยวเมืองไทยอย่าบงอย่าบ้าว่าฉันราคาถูกกระชงกระชาก็มีปลูกจำอวดเมืองไทยมันไม่เคยเอาไหนมันเอามาขาย
สัมผัสบรรยากาศและบทเพลงสุดฮิตโดนใจ
จะมัวไขว่คว้าทำไมปีกบินบนท้องนาฉันก็มี ไปกันเถอะพวกเรา ไปว่ายน้ำกัน
ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์
แดงมันเป็นนักสู้มันจึงบูด้วยมือและตีแต่ไอ้เขียวเป็นแค่นักซิ่งแพ้แต่ว่าเพื่อนมันยื่นปืน
อย่าพลาดเติมเต็มความมันสถานเวทีกับคอนเสิร์ตไทยทศมิตรที่งานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โอเคกรุ๊ปเฮียกู้ปากน้ำตีเล็กเดลินิวส์รับประกันความมัน
คนไทยชอบกินถั่วบางพลี บอกไม่มีเงินมึงมีปัญหาหรือเปล่าบังทรงยิ้มให้ทุกๆคราวแต่ไม่มีใครเคยสน น้อยคนสนใจ เจ็บก็ทนเหนื่อยก็ยอมบังจะ